สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชัยศิริแสงเปล่งปลั่งวันนี้ผมจะเป็นไกด์พาทุกท่านมาเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบ้านเกิดผมกันนะครับ ที่นี่คือวัดใหญ่ชัยมงคล ถือได้ว่าเป็นอีกวัดหนึ่งที่สวยงามมากของจังหวัดเลยก็ว่าได้ครับ จุดเด่นของที่นี่ก็คือพระเจดีย์ชัยมงคลที่สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครั้งทรงมีชัยในยุทธหาสีครับ ภายในวัดยังเป็นที่ประดิษฐานพระนอนที่วิหารพระพุทธไสยาสน์และมีศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชให้เราได้ไปกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ ที่นี่คือตลาดน้ำอโยธยานะครับ เป็นตลาดน้ำที่สร้างขึ้นเพื่อให้เราได้อินกับบรรยากาศของกรุงเก่านั่นเองครับ จะมีร้านค้าต่างๆ ทั้งร้านอาหารข้าวหวานเรือขายอาหาร ขนมของฝากสินค้าออท็อปและยังมีบริการล่องเรือ ชมบรรยากาศรอบๆตลาดน้ำ รวมถึงโชว์การแสดงวัฒนธรรมไทยอีกด้วยครับ และที่นี่คือวังช้างอยุธยา เป็นสถานที่สร้างงานให้ช้างครับ กิจกรรมของที่นี่ก็คือ การนั่งช้างท่องเที่ยวเมืองอยุธยา พาชมโบราณสถานศาลหลักเมือง วิหารมงคลบพิตรคุณขุนแผนด้วยบรรยากาศย้อนยุค เพราะฉะนั้นหาชุดไทยใส่สวยๆ และไปนั่งบนหลังช้างกันได้เลยนะครับอย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ นอกจากนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวัดประศรีสำเพชรวัดเก่าแก่ในอยุธยา โบราณสถานที่สำคัญในวัดประศรีสำเพชรคือเจดีย์ทรงลังกาจำนวนสามองค์ที่วางตัวเรียงกัน หรือจะแวะไปกราบไหว้หลวงพ่อโตซำปอกง พระพุทธรูปขนาดใหญ่ปางมารวิชัย ที่วัดพนัญเชิงวรวิหาร ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ที่ต้องมาให้ได้สักครั้งหนึ่งนะครับ ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่เปิดโอกาสให้คนทุกเพศทุกวัย ทุกสภาพร่างกาย สามารถเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวได้อย่างสะดวกสบาย ผมจะเป็นมัคคุเทศก์ตัวน้อยๆ ทำหน้าที่ให้เต็มกำลังความสามารถเพื่อให้ท่านได้รู้จักจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้มากขึ้น ขอบคุณครับ